วันนี้มาอยู่กับเบลนะคะ ทุกคนวันนี้มาลองเล่นแบบ เบลต่อเนื่องดิ นางเบลมันเป็นฆาตกรต่อเนื่อง แล้วเราจะทุบตู้เพื่อ เราควรทุบประตูเนาะบางทีนะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นโล่ดำนะทุกคนวันนี้เราลองมาเล่นแบบ ฆาตกรต่อเนื่องกับปีของตกว่ามันจะได้หมุน ไปไหนกันหมดวะ ไม่มีใครวิ่งมาแถวนี้เลยหล่อม
อย่าเรียกพี่ว่ายาม
อย่าเรียกพี่ว่ายามอย่าเรียกพี่ว่ายามทุกคนขอพัง
เรียกพี่ว่ารักษาความปลอดภัย
พวกรูพวกนี้ก่อน เพราะว่าเราไม่ได้เอาโปรตุกุยมาน่ะ ไปวาร์ปหาคนชั่ว ฆาตกรฆ่าแต่คนชั่วเท่านั้นเอา แกวิ่งตามประตูอย่างนั้นบ่ได้เด้อ ปิดไหมปิดไหมไม่ปิดว่ะ แล้วเมื่อกี้แกปิดเนาะ <laughs> อันนี้แกคนปิดแกไม่ปิด แต่พี่ติมไปปิดอันนั้นทำไมล่ะคะ มาเล่นกับเบลดีกว่าไหมคะ เบลต้องการกำจัดคนชั่ว พี่ไม่ได้ชั่วนะน้องเบลเอามันมีฉีดยามาทุกคน เฮ้ยมันมีฉีดยามามันมีเดินฉีดยาสวยแล้วน้องเบล เบลสวยแล้วนะคะ น้องติมมันมีเดินฉีดยานะคะอ้าวอ๋อเขามาเป็นทีมหรอ เฮ้ยมันมาเป็นทีมกันนะ แย่แล้ว ผมไม่ได้ชั่วนะฮะพี่เบลพี่เจนเฉยเลยพี่เจนมาจากไหน เฮ้ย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 มีตีห้องตกนะไอ้หนุ่ม วิ กล้าดียังไงมาเหวี่ยงหน้าเบลล่ะคะอ้าวไปไหนแล้ว เป็นไรหืม เป็นไรพี่ปิง อยาก จูบมากๆเลยใช่ไหม ใช่ไหมมาเล่นกับเบลดีกว่านะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาเมื่อกี้ทำเป็นเช็ดเลือดนะ โดนฟรีแน่เมื่อกี้ ไปไหนแล้วอุ้ยกับโดนไม่โดนหรอไอ้หนุ่ม พี่เบล อย่าทำผมเลยนะฮะ ผมมีลูกมีเมียต้องดูแลฮะแกมีลูกตั้งแต่เมื่อไหร่คะแกมีแต่นางเจนไม่ใช่เหรอ นี่นะ มานี่ นี่นางเบลแกทำผัวฉันไม่พอแกยังมาทำฉันอีกเหรอ เบลต้องกำจัดคนชั่วมากๆเลยค่ะ เล่นกับเบลเถอะนะคะ เบลกำจัดติ่มไปแล้วค่ะ ต่อไปก็เป็นเมียมันทำไงล่ะคะ ปิดไปเลยปิดไปเลยเอ้า ปิดไปเลยจ้าไปแล้ว อย่าวิ่งวนสิจ้าเบลปวดหัวมากๆเลยนะอย่าวิ่งวนดีอย่าวิ่งวนบ่อยได้ไหม ปิดซะปิดเลยเอาไม่ปิดว่ะ นี่ไงนี่ไงขอสักทีหนึ่งรอบนี้ไม่พลาดละ ไหนๆก็มา <laughs> ไหนๆก็มาแล้วขอสักนิดนึงเถอะ นี่ยังไงแล้ว แต่เธอกล้ามาล่อใครจะตั้งใจยินผัวแกก็มีแล้วไม่ใช่หรอม ผัวมีแล้วไม่ใช่หรอม นี่ไง พวกวิ่งไม่มองหลังก็จะเป็นอย่างนี้แหละโดดไปละ ยังไม่ทันวิ่งไปเลยแกก็รีบโดดเกินเนี่ยบางทีนะ นี่ไง น้องมีตีของตกจ้าเอ้า พยายามเป็นอะไรมากไหมนี่ แกจะมาวิ่ง ตันวิ่งสวนกันอีกนานไหม โดดไป โดดไปเลยจ้าน้องมีของเอ้ยเห็นพี่ติมแล้วแต่ไม่เป็นไร ให้กาหายานะพี่ติม เอาอีกไหมเอาอีกไหมปิ๊งเอาอีกไหม เอาอีกไหมเอาอีกไหม มา ปิ๊งนี่มันอยากลวงจริงแหละมา เบลจะไม่ทนกับคนอย่างปิงนะคะ ชอบสอจริงๆเลย เบลนะชอบมากๆเลยนะคะ มา มันชอบจุกนะใช่ไหม กรีดกรีดกรีดขู่กรีดขู่ กรีดขู่ไปก่อน มาละจะมุดจะโดดอะไรได้หมดเลยนะฮะจังหวะนี้ จะมุดจะโดดอะไรได้หมด จะมุดจะโดดได้หมด จำไว้นะฮะที่หลังอย่ามาสอนเรื่องบิวอีกเลยนะจ๊ะ อ้าวพี่ติมโจทย์เก่า ทำอะไรเอ่ยอ้าว ทำไมต้องปิงออกอ่ะ ทุกคนปิงออกแล้วเน็ตไปเลย <laughs> ทุกคนปิงออกแล้วเน็ตมันไปเลยอ่ะดูดิเอาไม่ใช่ออกนี่หว่า เมื่อกี้มันมาปิงออกอะอะไรวะ อ่ะอาเลยแล้วกัน เวรแล้วไงกู เวรแล้วไงกูมา ทุกคนระบบมันเป็นอะไรนะ ระบบมีปัญหาเรื่องเน็ตเลยนะจ๊ะช่วงนี้ มา จริงๆมันเหลือแค่ทีเดียวอ่ะเอ้ยใช่ไหมวะ หัวขาช่วยเจนด้วย ไม่ต้องมาช่วยไม่มีใครช่วยได้ทั้งนั้นเลย ไม่มีใครช่วยแกได้ทั้งนั้นเลยน้องเจน มานี่เถอะ มานี่เถอะตายคาตู้ซะ นี่นะ พ่อหนุ่มติม เดี๋ยวแกคนเดียวสินะ อ่ะไปไหนละ ทุกคน น่าจะงงกับกำแพงกับประตูนะฮะทำเซอร์หลงเลยนะจ๊ะ ไม่เป็นไรจ้าเบลมีสายเส้นเลือดสายสะดือยังไงล่ะ ไหนไปไหนละเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่โดนหน่อยหนุ่ม มาเล่นกับเบลซะดีๆมาเล่นกับเบลซะดีๆ มาเล่นกับเบลซะดีๆเอ้ยนี่มันฉีดยาแล้วเหรอ เอ้ยมันฉีดยาตอนไหนเอ้ยเอ้ยอะไรอะเอาอะไรอะ อะไรอะ รูก็ตันแล้วเอาไปดีไปทางไหนเอา เฮ้ยพี่ทำไมไม่ไปโดดนี่ นี่ไง นี่ไงเบลเห็น <laughs> เบลเห็นเบลเทงนะจ๊ะอุ้ยเบลเห็นเบลเทง เบลเห็นเบลเทงมาดิ จะไปไหนเหลือแค่คนสุดท้ายแล้ว นี่ไง เขาเรียกว่าจูบ น้องเบลข้าพี่ทำไมเนาะพี่ผิดอะไร โอเคฮะทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปที่ผมทำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากช่อง GR แล้วก็ตีโมกอของพวกเราไปด้วยนะครับฝากด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย